สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจิได้แนวทางของ อ.ประเทืองมาแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นยายจิก็จะเอาสามอาจารย์ที่เพิ่นให้ตัวเด่นมาเนาะจ้ะนะ แต่สามอาจารย์นี่เพิ่นจะเป็นสูตรตัวเด่นจ้ะ เด่นวิ่งรูด แล้วยายจิก็จะลงให้พี่น้องเลือกเบิ่งว่าพี่น้องนะจะมักสูตรใด ยายจิก็จะมาเฮ็ดตัวชนว่ามันจะมาแบบใดจั่งซี้นะจ้ะ จะทำโค้งสุดท้าย สูตรโค้งสุดท้ายให้เด้อจ้ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ว่าในสามอาจารย์เพิ่นจะมาแบบใดจั่งซี้นะจ้ะ ก็จะสรุปเบิ่งว่าตัวชนของ อ.เอียดกับ อ.เรียมนี่เพิ่นก็จะชนกันตัวใดจั่งซี้นะจ้ะ ว่ามันจะมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ ลาวพัฒนา โค้งสุดท้ายลาวพัฒนา โอ้ย จะมาตัวน้อยแท้เนาะพี่น้อง โค้งสุดท้ายลาวพัฒนา โอ้ย พี่น้องเขียนตัวใหญ่ๆ ใหม่ก่อนเด้อ เอาจั่งซี้เนาะพี่น้อง โค้งสุดท้าย ลาวพัฒนา จั่งซี้เนาะพี่น้อง มันจั่งตัวใหญ่นี่เนาะ โค้งสุดท้ายลาวพัฒนา เด่น ตัวเด่น วิ่ง รูด เนาะจ้ะเนาะ เด่นวิ่งรูด สามอาจารย์ เด่นวิ่งรูดสามอาจารย์เด้อจ้ะ ว่าจะชนกันตัวใด และยายจิจะทำตัวเด่นให้ตัวใดจ้ะ ในงวดวันที่ 13 เนาะจ้ะเนาะ สามอาจารย์ วันที่ 13 มี.ค. 2567 2567 อันนี้เพิ่นให้มาด่วนๆ เลยจ้ะ เพิ่นเพิ่งได้นำอาจารย์ประเทืองเด้อจ้ะ ยายจิก็เลยจะลงแบบด่วนๆ ให้พี่น้องได้พิจารณาเนาะจ้ะเนาะ จ้า ยายจิขอฝากเอฟซีทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะได้เบิ่งคลิปแนวทางใหม่ๆ ของลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย สูตรลาวพัฒนา สูตรเด่นวิ่งรูดสามอาจารย์เนาะจ้ะเนาะ วันที่ 13 มี.ค. 2567 ยายจิก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิแหน่เด้อจ้ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ยายจิจะลงแต่ละวันเนาะจ้ะเนาะ จ้า อาจารย์ อ.เพื่อนก่อนเนาะค่ะเนาะ ของ อ.เพื่อน ยายจิจะตัดเด้อจ้ะเด้อ ของ อ.เพื่อน เพิ่นได้เนาะจ้ะ สูตรแรก สูตรแรกอาจารย์เนาะจ้ะเนาะ สูตรแรกอาจารย์ได้ 8 9 1 อันนี้สูตร 1 เด้อค่ะเด้อ สูตร 2 ของอาจารย์เพื่อนนะคะ ได้ 0 1 2 3 3 อ. คนใจดี เพิ่นได้เนาะจ้ะเนาะ 7 4 1 4 อ. ประเทือง เพิ่นได้ 0 กับ 8 เด้อจ้ะ พี่น้องคือสิเห็นกะคือสิเข้าใจเลยเนาะจ้ะว่าพี่น้องมักตัวใด พี่น้องมักตัวใดจ้ะ สูตร 1 สูตร 2 น่ะคือ อ. เพื่อนนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวจะขีดเส้นใต้สีแดงให้เด้อจ้ะ อันนี้คือของ อ. เพื่อนนะคะ บนล่างจ้า ของ อ.เพื่อนเพิ่นเนาะจ้ะ สูตร 1 สูตร 2 เพิ่นกะจะชนกันที่ 1 เนาะค่ะเนาะ ยายจิก็เลยจะเอาเด่นมาคือ 1 คือเด่น คือเด่น 1 ทีนี้ 1 กับมาชนของคนใจดี เพิ่นก็ได้ 741 คืออันนี้ 11 งวดนี้แหละค่ะ คือจะมาชนของ อ.คนใจดีก็คือ 1 เนาะค่ะ 1 เท่ากับ 1 เด่น ยายจิก็เฮ็ดเป็นตัวเด่นให้เด้อจ้ะ แต่ 741 นะของอาจารย์คนใจดีนะ ที่เพิ่นบ่พลาดจักเทื่อนะจ้ะ ยังไม่ผิดเลยนะ แล้วแต่พี่น้องบ่มักนำยายจิเฮ็ดให้หรือเด่นให้เนาะจ้ะเนาะ ตัวชนกันบ่มักกะ จะมัก 7 หรือมัก 4 มัก 1 ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อจ้ะ แล้วแต่เอฟซี แต่ของ อ.ประเทือง ของ อ.เพื่อนสูตรแรกนะคะ ก็เป็น 8 8 ตัวนี้เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย จะงงเนาะ มันมนหลายแต่เนาะ อันนี้คือและแต่ละอาจารย์นะคะ แต่ละอาจารย์ก็มา ของ อ.ประเทืองก็มาชนกับ อ.เพื่อนสูตรแรกนะคะ 8 แล้วก็ 0 ก็มาชนสูตร 2 0 แต่ยายจิก็คิดว่า ยายจิจะตัด 0 ออกเด้อจ้ะ พี่น้องมัก 0 ก็แล้วแต่พี่น้อง แต่ยายจิก็เลยจะรวมตัวเด่น รวมตัวเด่นเด้อจ้ะ รวมตัวเด่น รวมตัวเด่น รวมเด่น รวมเด่นนะคะ 1 กับ 8 รวมเด่น 1 กับ 8 เนาะจ้ะ รวม 1 กับ 8 เนาะจ้ะ แต่ยายจิกะเห็นของอาจารย์คนใจดีไม่พลาดเลย วันนั้นของ อ.ประเทืองก็ได้เข้า 6 ใช่ไหมคะ ให้ 1 กับ 6 มา ก็เข้า 6 56 ล่าง 56 บนจ้ะ โทษ โทษ 56 บน เพราะฉะนั้นยายจิกะเอาของ อ.ประเทืองมาเป็นตัวเด่น ตามที่ของ อ.ใจดีชนกับ อ.เพื่อน 1 ก็คืองวดนี้เด่น 1 รอง 8 เด้อจ้ะ พี่น้องมักนำบ่จ้า ถ้าพี่น้องท่านใดชอบนำกะจัดเลยเด้อจ้า แต่ถ้าบ่ชอบกะตามแต่ละอาจารย์ที่ยายจิลงให้เด้อจ้า สูตรแต่ละอาจารย์ก็มาแบบนี้เลยจ้ะ ให้มาแบบนี้ พี่น้องจะมักแบบใด มักของ อ.เพื่อนสองสูตรหรือเปล่า ของ อ.คนใจดีไหม อ.ประเทืองหรือเปล่า รวมเด่นของยายจิหรือเปล่า อย่างซี้นะจ้ะ ยายจิคัดมาให้แล้ว เด่น รวมเด่นแล้วจ้ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิฝากช่องนี่เด้อจ้า ฝากช่องนี่เด้อจ้า 0645710689 ถ้าผู้ใดมีแนวทางอยากลงช่องสไตล์ยายจิก็โทรมาหายายจิได้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดท่านใดที่เจ็บป่วยอยู่จั่งซี้นะจ้ะ ไปหาหมอก็ไป แต่อยากให้แข็งแรง อยากให้มีสุขภาพที่ดีก็โทรหายายจิได้เด้อจ้ะ สุขภาพ เรื่องสุขภาพ คุยกับยายจิได้นะจ๊ะ สมุนไพร เฮาต้องกินสมุนไพรนำได้จ้ะ ในชีวิตร่างกายของเฮานะ บ่แม่นจะกินแต่ยาหมอ ยาหมอจั่งซี้นะจ้ะ แล้วเฮาก็ให้กินรักษาด้วยสมุนไพรคู่กันเด้อจ้ะเด้อ ร่างกายเฮาถึงจะแข็งแรง เห็นบ่ยายจิน่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปยายจิ ยายจิเต้นรำวง หรือว่ายายจิไปนั่นไปนี่ ยายจิมีคลิปของยายจินำอยู่นะ ยายจิจะเป็นคนที่แข็งแรงนะคะ อายุ 67 แล้วนะจ๊ะ ยายจิก็ยังแข็งแรง เพราะยายจิจะมีทางเลือกนำจ้ะ สมุนไพรด้วย คุณหมอเราก็ไปแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ ขอให้เอฟซีจงโชคดีเด้อจ้า ในลาววันที่ 13 ให้มีโชคทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า